ส่วนแล้วพี่มีคนปลอมตัวเข้ามาในโรงเรียน
ผมว่าเรื่องนี้ต้องไปถึงผอนะครับ
ต้องรีบจัดการแล้ว ไม่งั้นข่าวกระจายแน่
มาม่าอะไรครับเนี่ย
ก็มาม่าเผ็ดคูณสี่ไงจ๊ะ
ต่างคนต่างอยู่เหอะ
<laughs> ต้องเจอแบบนี้ไอ้พวกเด็กแสบ
ในหนึ่งชั่วโมงไม่เสร็จตุ๋ยซ้ำชั้นแน่ๆ
ทำแค่นี้ก็ผิดแล้ว มานี่มานี่
เฮ้ยเพื่อนๆเราซื้อขนมมาฝาก
โอ๊ย วิกนี้มันร้อนจริงๆเลย สงสัยหมดอายุต้องหาวิกใหม่ใส่แล้วมึงเนี่ย
เฮ้ยนั่นครูจุ๋มนี่นา ครูโฟม เอ้านั่นมันครูจุ๋มนี่ ครูลองถอดวิกสิครับ เอ้าครูโฟม เอ้าครูจุ๋มโอ้ยพี่ไม่รู้จริงนี่
ฮะ
อ๋อครูโฟมอ่ะเขาใส่วิกเพื่อปลอมตัวเป็นครูจุ๋มใช่ไหม เออรออะไรอ่ะวิ่งครับไป
เฮ้ย โดนเข็มยาสลบไปซ้ายเด็กพวกนี้ คิดจะเปิดโปงจะเหรอเด็กน้อย มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก แล้วจะเอาไงกับเด็กสองคนนี้ดีน่ะ จะจับขัง หรือว่าปิดปากดีเนี่ย
เฮ้ย ขอแก้ตัวเลยครับ
น้อย ไอเด็กแสบ หลุดมือไปคนหนึ่งจนได้
เฮ้ยอับดุลขอบใจนะที่ช่วยเราทำการบ้านอ่ะไม่งั้นเราซ้ำชั้นแน่
อืมเพื่อนกันไม่เป็นไรหรอก
อืม เราดีใจนะ ที่พวกเราเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
เฮ้ยตุ้ยวันนั้นที่นายตบโต๊ะอะนายไปโกรธอะไรมา
ก็เราได้ยินนายไปบอกแม่ว่าไม่อยากอยู่ห้องเดียวกันกับเราอ่ะ
อับดุลเขาไม่สบายใจที่จะอยู่ห้องเดียวกับตุ๋ย
เราไม่เคยบอกแม่แบบนั้นนะ ใครไปบอกนายมาเนี่ย
ก็เราได้ยินครูจุ๋มคุยโทรศัพท์กับแม่นายอ่ะ
โหจุ๋ม
แล้วนายเขียนว่าอับดุลในห้องน้ำจริงปะ
ฮะเปล่านะข่าวมั่วเปล่านายเห็นกับตาหรือเปล่า
แล้วดาก้าไปรู้มาจากไหนอะ
อาร์ตบอกเราว่าอ่านปากครูจุ๋มได้ตอนคุยกับอับดุล
ครูอะเดินไปที่ห้องน้ำแล้วก็เจอแบบว่ารอยขีดเขียนเต็มผนังเลยเขียนว่าไอ้ฝรั่งดองขี้เก๊กครูเห็นตุ๋ยอะทำลับๆล่อๆอยู่แถวเนี้ยแต่ก็ไม่รู้นะว่าใช่ตุ๋ยไหม
ครูจุ๋ม
แปลว่าต้นเหตุที่ทำให้เราทะเลาะกันคือ
ครูจุ๋ม
พวกพี่รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอครับ
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ เรื่องครูทรงผมหน้าม้าไงครับ
ใช่รู้
รู้ว่าครูใส่ร้ายให้พวกพี่โกรธกัน แล้วพวกพี่รู้เรื่องอะไรอีกไหม
พวกพี่รู้แค่นี้แหละมีเรื่องอื่นอีกเหรอ
ส่วนแล้วพี่มีคนปลอมตัวเข้ามาในโรงเรียนรัน
อะไรของเขาเนี่ย
ว่าแต่ฮาริสอยู่ไหนเนี่ย วันนี้ยังไม่เจอเขาเลยอ่ะ
อ้าวทำอะไรกันอยู่จ๊ะเด็ก
คือเมื่อกี้มีเด็กคนนึงอะครับเขามาบอกว่ามีคนร้ายปลอมตัวอยู่ในโรงเรียนเราครับ
ๆแล้วพวกเธอก็เชื่อเด็กเนี่ยนะ
ผมว่าเรื่องนี้ต้องไปถึงผอ.นะครับ
ใช่ครับ ถึงแม้จะเป็นแค่ข่าวลือแต่มันต้องป้องกันไว้นะครับ
อ่ะโอเคจ้ะเดี๋ยวเรื่องนี้ครูจะบอกผอให้เองนะ <laughs> แกคิดว่าฉันจะบอกเหรอ งั้นเดี๋ยวครูไปก่อนนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ไอเด็กสามคนนี้มันคืนดีกันเร็วจังแฮะ สงสัยเป็นเพราะไอ้เปียกนั่นแน่ๆยิ่งมารู้อีกว่าเราเป็นใคร งานนี้ต้องรีบจัดการแล้วไม่งั้นข่าวกระจายแน่ เจอ
เราต้องบอกความจริงกับพวกพี่ดาก้าให้ได้ จะเริ่มเรียนแล้วอ่ะทำไมฮาริสยังไม่มาเลยอ่ะ
สงสัยไม่สบายอะมั้ง
ฟื้นได้แล้วเหรอ เธอดูนี่นะ ถ้าเธอไม่อยากเป็นแบบขวดใบเนี้ย อย่าเอาเรื่องครูไปเปิดโปง หวังว่าคงเข้าใจนะ ทุกคนครูจุ๋มคือ คือ
ขยอนลูกปิงปองมาจากไหนอะ
เมื่อกี้ฮาริสจะบอกว่าครูจุ๋มคือใครนะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็คือครูที่ใจดีที่สุดในโลกไงจ๊ะ อ่ะ วันนี้ครูมีมาม่ามาให้กินด้วย ก่อนเรียน กินกันเข้าไปนะ อร่อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เออครูครับผมก็เอาน้ำมาให้ครูเหมือนกันครับ
เฮ้ยขอบคุณจ้า
มาม่าอะไรครับเนี่ย
ก็มาม่าเผ็ดคูณสี่ไงจ๊ะ
เราขอน้ำหน่อยนะ
ไม่มีอ่ะน้องไม่มีอ่ะ
เฮ้ยไม่มีน้ำเลยเหรอ
น้ำเหรอ ครูมีแต่ครูไม่ให้หรอกก็เธอให้ครูแล้วนี่ น้ำอะไรเนี่ยเปรี้ยวมาก
ก็น้ำส้มสายชูไงครับ
สวัสดีครับ
แล้วเราจะจัดการครูจุ๋มยังไงดีอ่ะ
นั่นสิ ทำไมเขาต้องทำให้พวกเราแตกคอกันด้วยอ่ะ
ทำไปทำไมก็ไม่รู้แต่ยังไงต้องเอาคืน
นี่พวกเธอรู้แล้วใช่ไหมว่าฉันเป็นใครอ่ะ
และ
แล้วใครอะครับผมจำเป็นต้องรู้ไหม
อ้าว เด็กพวกนี้มันยังไม่รู้เหรอ
เฮ้ยดาก้าอับดุลเราไปกินน้ำกันนะเผ็ดไม่ไหวแล้ว
เสร็จไปอีกหนึ่งคน
ดาก้านี่เร็ว
คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ
เฮ้ยตามมาทันได้ไงเนี่ย
นักวิ่งเก่าจ้ะ พวกเธอนี่เป็นอุปสรรคในชีวิตฉันจริงๆเลย แต่ยังไงพวกเธอก็หนีฉันไม่พ้นหรอกนะ ไอเด็กฝรั่งขี้เก๊ก แกโดนไปก่อนเลย
อับดุลอับดุลอับดุลโอ้ยอับดุลโอเคปะอับดุล
เหลือแค่คนเดียวสินะ
อย่าทำผมนะคะ แกยังหยอดเหรอครับ
เฮ้ย ไอเด็กแสบ
พี่ดาก้าครับคนร้ายที่ผมบอกคือครูโฟมฮะแล้วครูโฟมอยู่ไหนอะข้างหน้าเราไงครับครูจุ๋มอะคือครูโฟมฮะ ผมจะบอกเรื่องนี้กับพอ โอ้ เฮ้ยอาร์ต
ก็ถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดู โอ้ย ต้องเป็นไอ้น้ำนั่นแน่ๆเลยอะ เฮ้ย เธอทำอะไรอะจะเปิดโปงฉันเหรอ
วิดีโอคอลหาจิโยดีกว่า ฮัลโหลจิโย
ว่าไงดาก้า
นายรู้จักครูจุ๋มปะ
รู้จักสิที่ทรงผมหน้าม้าแตกๆป่ะ
ใช่ใช่ครูจุ๋มก็คือครูโฟมเขาปลอมตัวมา
ฮะ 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 จริงดิ เจ๊เขาลงทุนขนาดนั้นเลย
ใช่แต่เรื่องนี้นะอย่าไปบอกใครนะอย่าไปบอกใครนะอย่าไปบอกใครนะ
ได้เลยเพื่อน
โอเค ไม่ โอ้ยทำไมพี่ไม่รู้อ่ะ เราต้องบอกความจริงกับพี่ พี่ตุ๋ยทำอะไรอ่ะ
Action เดี๋ยวนะเฮ้ยตุ้ยวันนั้นที่นายตุบถูก
แล้วนายคิดว่าอาบดุลในห้องน้ำจริงป่ะ
ให้ผมตกใจผิดเรื่องอะไรอ่ะเอาใช่รู้
รู้ว่าโอ้ย what do I say อาร์ตบอกเราที่เขาครูรู้ว่าครูใส่ให้พวกพี่โกรธกัน รู้ว่าพวกพี่ใส่อะไร รู้ว่าครู ใส่รู้รู้ว่า เย้
ไอเด็กฝรั่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ
สามเสา
ใช่ครับถึงแม้จะเป็น <laughs> นั่นสิแล้วทำไมเขาต้องทำให้พวกเราแตกข้อกันด้วย
อ่ะงั้นเดี๋ยวครูไปครูไปครูไป
ผมจะบอกพ่อให้เหรอ what do I say ใช่ใช่ครูโฟมอ่ะก็เคาะก็เคาะก็เคาะ ใช่ใช่ครูจิ๋วมากก็เคาะ ใช่ใช่ครูจิ๋วมากก็เคาะคือโฟม I can't say it
ครู ครูโฟมเป็นคนเดียวกัน
ใช่แต่เรื่องนี้อ่ะแบบบอกแบบบอกแบบบอกใครนะแค่ ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกันอยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไปออกมาลองออกมาลุยออกมาคุยทำได้เต็มใจอยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหนก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย